ทางโรงพยาบาลจะต้องใช้ความเร็วในการดูแลผู้ป่วย เกิดพลัดตกหกล้ม ตกจากที่สูงอะไรเงี้ย ถูกยิง ถูกแทง ไม่ว่าจะเป็นช่องอกหรือช่องท้อง ของเราเนี่ยตอนนี้ที่พบบ่อยๆนะครับหนึ่งก็คือเป็นอุบัติเหตุรถยนต์เป็นอันดับหนึ่งเลย นอกนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่เข้าสู่สังคมผู้ป่วยสูงอายุ ก็จะมีผู้ป่วยสูงอายุที่เกิดพลัดตกหกล้ม ตกจากที่สูงอะไรเงี้ยมามากขึ้นเรื่อยๆ นอกนั้นก็อุบัติเหตุกลุ่มอื่นๆที่พบน้อยกว่า แต่มีความรุนแรงมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นพวกถูกยิง หรือว่าถูกแทงไม่ว่าจะเป็นช่องอกหรือช่องท้อง การรักษาปัญหาต่างๆ เหล่านี้เนี่ยทางโรงพยาบาลจะต้องใช้ความเร็วในการดูแลผู้ป่วย ทางโรงพยาบาลเนี่ยมีระบบการดูแลเรียกว่า Fast Track กับระบบ Triage 2 อย่าง ระบบ Triage เนี่ยนะฮะหมายความว่าเป็นระบบการคัดกรองผู้ป่วย การที่ผู้ป่วยมาถึงห้องฉุกเฉินเนี่ยเราจำเป็นต้องจำแนกก่อนว่าผู้ป่วยเนี่ยมีความด่วนและฉุกเฉินมากระดับไหนนะครับซึ่งพยาบาลที่อยู่ทางห้องคัดกรองของเราเนี่ยก็จะมีการคัดกรองว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้ต้องการการดูแลอย่างเร่งด่วน หรือไม่ได้เร่งด่วนมาก พอเร่งด่วนมากปุ๊บก็จะรีบตามคุณหมอศัลยกรรมเข้าไปดูแลก่อน เช่นกลุ่มที่ถูกยิงหรือถูกแทงมา พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูแลรักษาช้าเกินไปในระดับนาทีเนี่ยก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ นอกจากระบบ Triage เนี่ยทางกรุงเทพสนามจันทร์เนี่ยอยู่ในเครือของ BDMS เราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Clinical Practice Guideline ซึ่งคำว่า Guideline เนี่ยเราสามารถแยกออกเป็นในกลุ่มแต่ละกลุ่มโรคได้เลย เช่น คนไข้ถูกแทงทางช่องท้อง คนไข้ถูกกระสุนปืนยิง คนไข้มีอุบัติเหตุรุนแรงทางสมอง พวกนี้เนี่ยพอคนไข้มาปุ๊บเราจะมีการจับเวลาว่าคนไข้ได้รับการดูแลภายในกี่นาที มีหมอมาดูภายใน 1 นาทีไหมพอมีอุบัติเหตุทางสมองปุ๊บได้รับการสแกนสมองภายใน 30 นาทีหรือเปล่า พอสแกนเสร็จปุ๊บภายในไม่ถึงครึ่งชั่วโมง คุณหมอที่ดูแลต้องได้เห็นภาพฟิล์มแล้วก็รายงานไปยังหมอเจ้าของไข้ เพราะฉะนั้นคือทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันทำให้เกิดความรวดเร็วในการดูแลผู้ป่วยได้เร็วยิ่งขึ้น สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ดีขึ้นครับ เรื่องของศูนย์ทางหลอดเลือดสมองครับปีนี้ทางโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์เนี่ยกำลังขอ accredit เพื่อจะขอการรับรองเพื่อจะเป็นศูนย์ทางหลอดเลือดสมองเพิ่มเติมในปีนี้นะครับในตอนนี้ก็มีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตไม่ว่าจะเป็นภาวะเลือดออกทางสมอง มีภาวะเส้นเลือดสมองอุดตันรวมถึงสามารถดึงลิ่มเลือดออกจากทางสมอง ซึ่งในระบบของทางหลอดเลือดสมองเองเนี่ยทางโรงพยาบาลเองก็มีคุณหมอที่ดูแลทางเลือดหลอดเลือดสมองเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกัน รวมถึงมีพยาบาลที่อยู่ในห้อง CCU ICU ที่ดูแลผู้ป่วยตรงนี้ป่วยมีอาการเปลี่ยนแปลงไปเราสามารถดูแลได้ทันท่วงทีนะครับ